สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆครับหกโมงเช้า มาเลาะเบิ่งบักสีดา ปลูกกกแค่เด้อครับเด้อ ครับ หมอกกำลังเย็นสบายครับกำลังกำลังลงพอดีนะครับฝรั่งกิมจู นะครับนี่ต้นแค่ นะครับตัวนี้เป็นแค่แดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าเป็นแค่สูง แต่ก็จะตัดให้มันต่ำเอานะครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลูกยาวไปนี่ครับไปในท้องสองร่อง นะครับหมากตลอดเลยพี่น้อง นะครับ ฝรั่งปลูกฝรั่งไปนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้องต้นหนึ่งประมาณบ่ถึงเอวนะครับ ก็ ออกหน่วยแล้วนะครับนี่ออกหน่วยแล้ว ผมก็เด็ดยอดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อบ่ให้เขาเลี้ยงยอดแล้วให้เขาเลี้ยงหน่วยสองหน่วย นี่สองหันสองเป็นสี่ผมก็จะเอาหมดนะครับแต่ว่าผมก็จะ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นเอานะครับ มันมีสูตรสำหรับเลี้ยงรากเด้อพี่น้องเด้อแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานะครับเดี๋ยวจะบอกในท้ายๆคลิปนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ต้นต้นนี้ประมาณสูงประมาณ ห้าสิบเซนนะครับนี่ก็ นี่ออกผลแล้วนะครับเดี๋ยวก็ห่ออีกนะครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องบ่ยากนะครับ ตัวนี้ใส่มูลวัวกับฟางคุ้มนะครับ แล้วก็ใส่เดี๋ยวสูตรเร่งรากจะบอกอีกท้ายๆคลิปนะครับพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับดอกแค่นะครับต้นแค่ ผู้ชายที่มีแค่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ปลูกอาจจะชิดกันแน่แต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับไปตัดให้มันเป็นปุ่มเอา นะพี่น้องเนาะนะครับ อ่านี่ฝรั่งกิมจูเฮาปลูกเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ปลูกไปนี่ นะครับปลูกไป ต้นไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับนี่นี่ต้นหนึ่ง ปลูกไปก็บ่ทันหลายพี่น้องสวนเฮากำลังเฮ็ดนะครับเฮากำลังปลูกนี่หญ้าก็ไปต่างหากนะครับ นี่ครับพี่น้องมันก็ยังมีผลออกจังซี่นะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับเฮาก็ห่อ ห่อไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องสิทดลองเบิ่งนะครับมันเป็นคือ คือไอ้ใน YouTube แต่ละช่องเพิ่นว่าบ่นะครับ ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะได้ผลจั่งซี้นะครับเราสิทดลองนะครับเนาะ ตำราเขียนดีปานใดก็บ่สำคัญดอกถ้าเราบ่ทดลองเบิ่งนะครับเราอ่านแต่ตำราเราบ่เฮ็ดก็ ก็ ก็บ่เกิดผลบ่เกิดประโยชน์นะครับพี่น้อง นี่ครับผมออกหมากติดดินเลยนะครับ นี่ครับ กิ่งเขาอยู่ในโคนต้นนะครับผมก็ทดลองห่อเบิ่งนะครับ ครับคนมักปลูกพี่น้องคนมักปลูกตื่นเช้าๆก่อนไปเฮ็ดงาน นะครับมาเลาะเบิ่งต้นไม้ต้นไหล ผมเฮ็ด บ้านสวน แล้วก็สวนก็อยู่ในบ้านนะครับ ตื่นขึ้นมาเราก็ได้เบิ่งได้ดูแลนะครับ ดีกว่าเราสิขับรถไปไกล สวนอยู่ไกลๆที่นะครับ นี่ครับ ใช้เวลาอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพี่ส่วนน้องเฮามาเฮ็ดเด้อครับเด้อ ม่วนนะครับ ดี ดีหลายแฮงนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้ใดเพิ่นสิคิดสิตัดสินใจว่ากำลังสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดจั่งซี้นะครับ บ่ต้องตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นขึ้นมาแล้วปั๊บปลูกเลย ปลูกให้ได้วันละหนึ่งต้นนะครับ เป็นอย่างต่ำ หนึ่งอาทิตย์ก็เจ็ดต้นนะครับ ถ้าเราบ่ได้ปลูกวันเดียว ไอ้วันละต้น เราก็ปลูกอาทิตย์ละเจ็ดต้นถึงสิบต้นนะครับ เราก็ปลูกเลยบ่ต้องไปไหนนะครับ พี่น้อง นี่มาซอยกันแบ่งปันประสบการณ์นะครับ นะครับ ก็ห่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคลิปสูตรเร่งรากนะครับ พี่น้อง มันมีไอ้ธรรมชาติอยู่นะครับ เดี๋ยวสิบอกท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็ค่อยลงไปคือกันนี่นะครับ ก็จะมีนี่ฝรั่งกิมจูนะครับ พี่น้องปลูกไป อ่า ในร่องนี่พี่น้องนะครับ มันก็จะมีฝรั่งมีหมากไม้มีแคมีหยังเต็มอยู่ครับ นี่ครับ ครับนี่กกแคเพิ่งปลูกเมื่อวานนะพี่น้องเนาะ นี่ฝรั่งเขาก็ปลูกเพิ่มนะครับเขาก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง แนวอยู่แนวกินครับ บ้านสวนครับ นี่บ้านสวนนะครับ พี่น้องเฮาเฮ็ดเอาเอง ซื้อแต่วัสดุนะครับ อันตรงนั้นก็จะเป็นร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น ตู้แช่นะครับ เครื่องซักผ้า นี่ครับ อยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งง่ายๆนะครับ ครับผม นี่พาพี่น้องเบิ่งกล้วยพระเทพครับ นี่นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับ ความสุขของคนมักปลูกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาปลูกนำกันเด้อครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าจะถ่ายคลิปสิบอกพี่บอกน้องเฮาว่าสูตรเร่งราก สูตรเร่งรากให้พี่น้องเก็บบักหอยเชอรี่เด้อครับเด้อ หอยเชอรี่แล้วก็ตำก็ได้ทุบๆๆๆแล้วก็เอามาวางโคนต้นนี่ห่างโคนต้นนี่ประมาณจักสามสิบเซนนะครับ มันก็จะเร่งตาดอกเร่งรากได้ดีนะครับ นี่นี่นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน ผมลองแล้วได้ผลนะพี่น้องเนาะนะครับ ได้ผลจริงอยู่นะครับ พี่น้อง ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่ให้รุ่นนะครับ พี่น้อง อ่าจะลองเฮ็ดสวนเกษตรเบิ่งมันเป็นไปคือใน YouTube เพิ่นว่าบ่นะครับ นี่ครับต้นไม้หมากไม้หมากไหลเนาะพี่น้องเนาะครับ สวัสดีครับ